มาตรา 112 อยู่ในประมวลกฎหมายอาญาที่ใช้ปกป้องประมุขของรัฐ แต่กว่า 10 ปีที่ผ่านมาปัญหาของมาตรา 112 ปรากฏชัดและเป็นที่กังวลของผู้ที่เกี่ยวข้องจำนวนมากอย่างน้อย 10 ข้อ โดยแบ่งเป็น 4 ปัญหาตัวบท 4 ปัญหาการใช้และ 2 ปัญหาโครงสร้าง 1 ปัญหาตัวบท คนริเริ่มคดีเป็นใครก็ได้ด้วยเหตุที่มาตรา 112 เป็นความผิดในหมวดความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร บุคคลทั่วไปสามารถเป็นผู้กล่าวโทษได้ทำให้คนที่เดินไปบอกกับตำรวจเพื่อให้ริเริ่มการดำเนินคดีนั้นจะเป็นใครก็ได้ไม่ต้องให้ผู้เสียหายเป็นคนเริ่มต้นคดีเองส่งผลให้คดีตามมาตรา 112 มีจำนวนมาก และเกิดขึ้นได้ทุกหนแห่งขอเพียงแค่มีคนเดินไปกล่าวโทษกับตำรวจเท่านั้น ด้วยเหตุนี้เองทำให้กฎหมายนี้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ใช้เพื่อกลั่นแกล้งฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองหรือกลั่นแกล้งคนที่มีความขัดแย้งกันในเรื่องส่วนตัวเช่นคดีของยุทธภูมิ เรื่องราวของพี่น้องที่อยู่บ้านเดียวกันมีปัญหากันและจุดยืนทางการเมืองไม่ตรงกันพี่ชายจึงกล่าวโทษให้ตำรวจดำเนินคดีกับน้องชายตัวเองจากการสบถขณะดูทีวีภายในบ้าน 2. ปัญหาตัวบทโทษหนักเกินไปมาตรา 112 กำหนดอัตราโทษจำคุกไว้ที่ 3-15 ปี ซึ่งหมายความว่าเมื่อศาลตัดสินว่ากระทำความผิดจริงหนึ่งครั้ง โทษอย่างน้อยที่สุดที่ศาลจะลงโทษได้ คือ 3 ปีแม้ว่าจะเป็นการกระทำที่เล็กน้อยเพียงใดศาลก็ไม่อาจลงโทษต่ำกว่านั้นได้ ซึ่งเป็นอัตราโทษเดียวกับความผิดฐานตระเตรียมการกบฏหรือฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาถ้าหากเทียบกับความผิดฐานหมิ่นประมาทบุคคลจะพบว่ามีโทษจำคุกเพียงไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ หรือเทียบกับในประเทศอื่นที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เช่นญี่ปุ่นได้มีการยกเลิกกฎหมายฐานหมิ่นประมาทกษัตริย์ตั้งแต่ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองสหราชอาณาจักรและนอร์เวย์การหมิ่นประมาทกษัตริย์และบุคคลธรรมดาต่างก็ไม่มีโทษทางอาญาหรือแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียและบรูไนก็มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี 3. ปัญหาตัวบทไม่มีขอบเขตชัดเจนความผิดฐานหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดามีบทนิยามที่ระบุองค์ประกอบชัดเจนในมาตรา 326 ซึ่งแยกต่างหากกับความผิดฐานดูหมิ่น และการแสดงความอาฆาตมาตร้ายบุคคลธรรมดาก็ไม่เป็นความผิด แต่มาตรา 112 รวมทั้งการหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายเข้ามาเป็นความผิดในมาตราเดียวกันซึ่งกำหนดโทษเท่ากันทั้งหมดโดยประชาชนทั่วไปไม่สามารถเข้าใจได้ทันทีเมื่ออ่านตัวบทว่าการแสดงความคิดเห็นเช่นใดจะเป็นความผิดบ้าง 4. ปัญหาตัวบทไม่ยกเว้นให้การแสดงความเห็นโดยสุจริตความผิดฐานหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดามีข้อยกเว้นในมาตรา 329 330 สำหรับการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตติชมด้วยความเป็นธรรมให้ไม่เป็นความผิดและการพูดความจริงในเรื่องที่เป็นประโยชน์สาธารณะไม่ต้องรับโทษแต่มาตรา 112 ไม่ได้นำข้อยกเว้นเหล่านี้มาเขียนให้ชัดเจนด้วยทำให้การแสดงความคิดเห็นที่แม้จะเป็นไปโดยสุจริตเป็นความจริง และเพื่อประโยชน์สาธารณะก็ไม่ได้รับความคุ้มครอง อย่างไรก็ดีกฎหมายลักษณะอาญาที่แก้ไขเมื่อปี 2477 เคยยกเว้นให้การแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์แต่ก็ถูกตัดออกเมื่อประกาศใช้ประมวลกฎหมายอาญาในปี 2499 5. ปัญหาการใช้ตีความกว้างขวางเกินไปมาตรา 112 ถูกตีความและบังคับใช้อย่างกว้างขวาง เพื่อดำเนินคดีและเอาผิดกับการกระทำหลายรูปแบบอย่างไม่มีขอบเขตประชาชนไม่สามารถเข้าใจได้ว่าการกระทำแบบใดผิดกฎหมายบ้างยกตัวอย่างกรณีที่ตีความกฎหมายกว้างขวางมากเช่นการแต่งชุดไทยเดินแฟชั่นหรือการสวมเสื้อครอปท็อป ในอดีตศาลเคยตีความและตัดสินเอาผิดจำเลยเกินตัวบทเช่นคำพิพากษาที่วินิจฉัยให้มาตรา 112 ครอบคลุมถึงรัชกาลที่ 4 และสมเด็จพระเทพทั้งที่สองพระองค์นี้ไม่ได้อยู่ในบุคคลที่มาตรา 112 บัญญัติคุ้มครองโดยตรงไว้ 6. ปัญหาการใช้เจ้าหน้าที่ไม่ใช้ดุลพินิจให้เป็นประโยชน์แก่จำเลยเมื่อประเด็นเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเรื่องอ่อนไหวและมาตรา 112 กำหนดโทษไว้สูงในฐานะข้อหาร้ายแรงจึงส่งผลต่อดุลพินิจการตีความและบังคับใช้ของทั้งตำรวจอัยการและผู้พิพากษาแม้โดยหลักการแล้วการตีความและบังคับใช้กฎหมายต้องเป็นไปอย่างเคร่งครัดเพื่อคุ้มครองสิทธิของผู้ถูกกล่าวหาแต่ในคดีลักษณะนี้เจ้าหน้าที่เองก็ได้รับแรงกดดันจนไม่กล้าใช้ดุลพินิจให้เป็นประโยชน์ต่อจำเลย เช่นการสั่งไม่ฟ้องคดีหรือการให้ผู้ต้องหาได้รับสิทธิประกันตัวหรือการพิพากษายกฟ้องเพราะกลัวจะถูกตำหนิจากสังคมหรือกลัวส่งผลกระทบต่อตำแหน่งหน้าที่การงานของตัวเองสถิติคดีมาตรา 112 ช่วงหลังรัฐประหารปี 2557 ถึงสิ้นเดือนธันวาคม 2560 มีผู้ต้องหาหรือจำเลยเพียง 15 คนจากทั้งหมด 94 คนที่ได้ประกันตัวคิดเป็น 16% เท่านั้น โดยศาลมักจะให้เหตุผลในการไม่อนุญาตว่าเป็นเรื่องที่มีความร้ายแรงกระทบต่อความสงบเรียบร้อยและความรู้สึกของประชาชน 7. ปัญหาการใช้จำเลยเสียเปรียบในการต่อสู้คดี นอกจากจำเลยคดีมาตรา 112 จำนวนมากจะไม่ได้ประกันตัวในระหว่างการพิจารณาแล้ว การแสวงหาพยานหลักฐานฝ่ายจำเลยมักเป็นไปได้ยาก พยานส่วนใหญ่โดยเฉพาะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญมักไม่กล้ามาเบิกความเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้จำเลยเนื่องจากกลัวว่าจะมีผลกระทบถึงตัวเอง การหาหลักฐานข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ก็เป็นอำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่เท่านั้น จำเลยไม่อาจขอข้อมูลจากผู้ให้บริการหรือเข้าถึงข้อมูลในความครอบครองของคนอื่นได้ นอกจากนี้จำเลยหลายคนเมื่อต้องเจออุปสรรคต่างๆในการต่อสู้คดีก็ตกอยู่ในสภาวะจำยอมให้ต้องรับสารภาพเพื่อหวังให้ศาลพิพากษาลดโทษลงครึ่งหนึ่ง และหวังได้สิทธิลดหย่อนระหว่างอยู่ในเรือนจำรวมถึงหวังกระบวนการขอพระราชทานอภัยโทษเพื่อให้ได้กลับสู่อิสรภาพโดยเร็วที่สุด โดยไม่อาจมุ่งมั่นกับการพิสูจน์ความจริงที่อาจต้องแลกมากับการจำคุกที่ยาวนานขึ้น 8. ปัญหาการใช้มากน้อยหนักเบาตามบรรยากาศการเมืองการบังคับใช้มาตรา 112 ได้ทำลายหลักการปกครองด้วยกฎหมายหรือหลักนิติธรรม เพราะเป็นการใช้กฎหมายที่ปริมาณการดำเนินคดีจะมากหรือน้อยและการลงโทษจะหนักหรือเบาแปรผันตามบรรยากาศทางการเมืองไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำที่ถูกกล่าวหาและตัวบทกฎหมายตามที่ควรจะเป็นเช่นเดียวกับคดีประเภทอื่น กล่าวคือมาตรา 112 เป็นที่รู้จักในสถานการณ์การเมืองหลังการรัฐประหารปี 2549 และเริ่มใช้กันมากท่ามกลางความขัดแย้ง เสื้อเหลืองเสื้อแดง จนกระทั่งหลังการสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงปี 2553 ก็มีการกวาดจับแนวร่วมผู้ชุมนุมดำเนินคดีอย่างน้อย 20 คน เมื่อเลือกตั้งและเปลี่ยนเป็นยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ ชินวัตรจำนวนคดีก็ไม่เพิ่มขึ้นนักแต่เมื่อการรัฐประหารโดยคสช.ช่วงปี 2557 2558 มีการจับกุมรายใหม่กว่า 60 คนคดีต้องขึ้นศาลทหารที่ตัดสินลงโทษอย่างรุนแรง ช่วงหลังเหตุการณ์สวรรคตของรัชกาลที่ 9 ก็มีคดีเพิ่มขึ้นชุดใหญ่อีกครั้งก่อนที่นโยบายจะเปลี่ยน ทำให้ระหว่างเดือนมกราคม 2561 ถึงเดือนตุลาคม 2563 ไม่มีการจับกุมรายใหม่เลย จนกระทั่งพลเอกประยุทธ์ประกาศว่าจะใช้กฎหมายทุกบททุกมาตราทำให้นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2563 ถึงสิ้นเดือนมกราคม 2564 มีคดีเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 42 คดีผู้ต้องหาอย่างน้อย 55 คน.
9. ปัญหาโครงสร้าง สร้างผลกระทบต่อสังคมการดำเนินคดีมาตรา 112 สร้างบรรยากาศความหวาดกลัวขึ้นอย่างกว้างขวาง สังคมตกอยู่ภายใต้วัฒนธรรมที่เชื่อว่า สถาบันพระมหากษัตริย์นั้น แตะต้องไม่ได้ ประชาชนต้องเซ็นเซอร์ตัวเองอย่างสูงสุด และหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงประเด็นนี้ ทั้งในพื้นที่ส่วนตัวและในทางสาธารณะ สื่อมวลชนก็ไม่กล้ารายงานสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมาทั้งข้อเรียกร้องของการชุมนุมทางการเมือง หรือรายละเอียดการดำเนินคดีมาตรา 112 ภาวะเช่นนี้เองทำให้ข้อเท็จจริงหรือความรู้เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยมีอยู่อย่างจำกัด อันจะส่งผลต่อความรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเมืองไทย และการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่สำคัญของประชาชน 10. ปัญหาโครงสร้าง สร้างผลกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อปรากฏข่าวในทางสาธารณะว่า มีการดำเนินคดีมาตรา 112 กับประชาชนจำนวนมาก และมีการลงโทษหนักประชาชนจึงหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงประเด็นสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ส่งผลให้สถาบันพระมหากษัตริย์มีภาพลักษณ์ที่ประกอบด้วยความหวาดกลัว ห่างไกลจากความรู้ความเข้าใจของสังคม ไม่อาจถูกตรวจสอบและไม่สามารถปรับตัวเข้ากับโลกสมัยใหม่ได้ ขอบคุณสาระจากอีวับค่ะ